คือผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าธุรกิจมันเติบโตได้ก็เพราะธุรกิจย่อยทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันถ้าไม่มีธุรกิจย่อยเหล่านี้ มันก็ไม่มีธุรกิจใหญ่ในวันข้างหน้าเชื่อว่าตัวแรงขับดัน เศรษฐกิจไม่ได้อยู่ที่ธุรกิจใหญ่ๆเหล่านั้น จะเป็นธุรกิจย่อยๆเหล่านั้นทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเงินมันถึงปากถึงท้องของของคนจริงๆของคนที่ใช้เงินจริงๆงั้นแต่ว่าความยากลำบากมันอยู่ตรงนี้แหละที่ว่าทำแล้วมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยยากหน่อย แต่ถามว่า ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมพบนะครับ ในการทำทำของเราคือว่าส่วนใหญ่ผู้ประกอบการจำนวนมาก มักจะไปให้ความสำคัญกับการผลิต กับการจัดการกระบวนการทั้งหลายแหล่การตลาดจำนวนหนึ่งที่จะขาดหายไปบางแต่ว่าในมุมกลับก็ยังมีคนที่เน้นการตลาดอย่างเดียวที่ไม่ได้ดูข้างในเลยก็มีนะครับแต่ว่ามันต้อง balance กันนะครับ มาพูดต่อนิดนึงนะครับ เมื่อกี้นี้ผมให้สรุปไปว่าว่าถ้า value สามร้อยหกสิบองศานั้นต้องประกอบด้วย สี่ step สี่ฟอร์ม สิบเอ็ด touch point สี่ สี่ สิบเอ็ดของผม สี่ step บอกแล้วว่าหาซื้อใช้ทิ้งนะครับ ก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตามทีไปดูกระบวนการในการซื้อนะครับ ผมไม่อยากให้คุณที่เป็นเป็นเป็นทฤษฎีนะ มันไม่ใช่ทฤษฎี มันมันเป็นความจริงว่าเราจะพบว่า value ต่างๆ มันซ่อนอยู่หลายๆที่หลายๆที่หลายๆที่ซึ่งถ้าเราสามารถแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะได้เนี่ยลูกค้าก็จะสนใจสินค้าเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายมหาศาลที่สามารถชี้เห็นว่าพอเราไปแก้ได้แล้วลูกค้าไหลมาหาเรานะครับดังนั้นก็พูดถึงสี่ฟอร์มที่ ที่เป็นประโยชน์ที่บางทีเรามักจะไปเน้นเรื่องฟังก์ชันอย่างเดียวที่ผมบอกว่าบางอย่างที่เรามักจะลืมไปอย่างเช่นเรื่องของของของ symbol เรื่องของความหมายต่างๆเรื่องของความสูญเสียที่เรามักจะลืมไปว่าบางทีลูกค้าไม่ซื้อก็เพราะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่เราคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับนะมันมีสักตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเอ่อเรื่องของ value ไม่ได้ยกตัวอย่างไว้ ผมว่าสังเกตเอาว่าเราจะเห็นได้ว่ามันตอนนี้มันจะมีโฆษณาอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นสินค้าพวกประกันชีวิตสังเกตไหมครับสินค้าประกันชีวิตสำหรับผู้สูงวัยตอนนี้ มาหนักเกือบทุกยี่ห้อ สังเกตว่าสมัยก่อนเนี่ยวิธีการในการสื่อโฆษณาเราพบว่ามักจะเน้นให้ลูกหลานซื้อให้พ่อแม่เคยสังเกตไหมสมัยก่อนนะประมาณสักสี่ห้าปีก่อนผลปรากฏว่า value มันไม่ขึ้นนะครับมันไม่ขึ้นมันมันคนไม่ซื้อจนกระทั่งต้องเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ใหม่และเป็นโฆษณาสมัยหลังหลังๆนี้เริ่มเห็นว่าไม่ได้ให้ลูกซื้อให้พ่อแม่ แต่พ่อแม่กลับเป็นคนที่ซื้อให้ลูกคือกลับไปที่ไอ้คำว่า purchase เมื่อกี้ที่เราพูดถึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเอาก็จริงๆแล้วเนี่ย เรามีคนพูดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้ว คนเรานี่แปลกอย่าง คนเราส่วนใหญ่ชอบมองข้างล่างไม่มองข้างบน แปลว่าเรามักจะมองลูกหลานที่อยู่ข้างล่างลงไป แต่มักไม่มองหาพ่อแม่ข้างบน เพราะว่าโดยธรรมชาติมนุษย์เราต้องการที่จะทำไมฮะรักษาเผ่าพันธุ์ของเรางั้นเราก็จะมองคนอยู่ข้างล่างทำไงให้ลูกของเรามันเติบโตได้ แต่ข้างบนเรามักจะมองว่าพ่อแม่ต้องดูแลเราในมุมกลับผมถึงบอกไงว่าไอ้ตัว purchase อย่างเงี้ยมันต้องกลับไปดู กระบวนการในการคิดของของคน ถ้าคุณไม่เข้าใจจิตวิทยาคุณทำไปก็เหนื่อยเปล่า คุณสามารถจะสร้าง value จากเรื่องของตัว product ได้ อันนี้นี่เรารู้กันดีอยู่นะครับทำให้ product ของเรานั้นมีความมีความสามารถในการทำงานนะครับ มีความประหยัดอะไรก็ว่าไป อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา ถัดมาก็คือเรื่องของ quality นะครับ สำคัญมากคืออย่างที่ผมบอกความคงเส้นคงวาเมื่อกี้ที่ให้ไว้ทำไงให้มันดูน่าเชื่อถือทำไงให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนกับว่าเชื่อมั่นนะบางคนก็บอกว่าทำให้เกิด peace of mind คือซื้อไปแล้ววางใจได้นะไม่ไม่ล้มเหลวถามว่าทำไมรถญี่ปุ่นคนถึงนิยมใช้คำตอบ เพราะว่า สามร้อยหกสิบห้า วันที่คุณซื้อไป คุณจะใช้ได้ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันจริงๆนะหรือ สามร้อยหกสิบ วันแล้วแต่คุณไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่รถฝรั่งเวลามันซ่อมทีนึงโอ้โห มันยาวมากอารมณ์อะไรไม่มีอย่างเงี้ยนี่นี่คือคุณภาพของมุมมองลูกค้านะคงเส้นคงวาแค่ไหนจะใช้ได้นานแค่ไหน เรื่องของราคา เรื่องนี้ก็สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ผมฝากเตือนคุณนิดหนึ่ง ปัญหาของราคาก็คือว่าเรามักจะคิดว่าราคาคือตัวเลขนะตัวเลขที่บอกความสูญเสียที่ลูกค้าจะเกิดขึ้นงั้นเราจึงนิยมใช้ราคาที่ดูให้มันดูต่ำไว้ก่อน แต่ราคาในมุมมองของลูกค้ามันบอกยิ่งกว่าตัวเลข ใช่ไหมครับ ถามว่าเราบอกว่าถ้าถ้านักเศรษฐศาสตร์ยืนยันกับผมว่าราคาถูกลูกค้ายิ่งซื้อผมบอกเลย ผมเอาน้ำปลายี่ห้อหนึ่งมาขายขวดละสามบาทคุณซื้อผมไหมโอ้ไม่เอาอาจารย์น้ำเกลือใส่สีแน่นอนเลยถูกไหมงั้นราคามันไม่ได้บอกแค่แค่แค่ปริมาณที่ลูกค้าจ่ายแต่มันบอกถึงคุณภาพของสินค้าได้ด้วยงั้นถามว่าแล้วทำไมคนถึงยอมจ่ายแพงแต่ห้องบอกคุณภาพ คุณภาพอย่างหนึ่งถ้าคุณจะขายของแพง แล้วเราสังเกตนี่ยกตัวอย่างในเคสคุณเห็นพวก luxury product ทั้งหลายแหล่ก็คือเขาขายแพงเพื่อจำกัดจำนวนคนใช้ เพราะว่าของแพงคือของหรูหราของหรูหรามันจะหรูหราได้เมื่อไหร่ ของมันต้องไม่โหลเข้าใจผมพูดไหมมันต้องไม่โหลมันต้อง exclusive exclusive เพราะว่ามันต้องมีคนกำหนดใช้พอมีคนกำหนดใช้ปุ๊บมันจะดูหรูหรามันจะดูแบบเป็นเอกลักษณ์เป็นสิทธิพิเศษของคนบางคน เมื่อไหร่ก็ตามทีที่คนหลาย ๆ คนใช้ของมันจะไม่เริ่มไม่หรูหราของมันจะเริ่มเป็นของโหลของมันจะเริ่มเป็นของดาษดื่น luxury ถ้าคุณจะทำขายของแพงนะคุณอย่างแรกที่จำเป็นที่ต้องทำก็คือนอกจากผลประโยชน์ที่ที่หรูหราแล้วอีกอันหนึ่งที่คุณต้องรักษาไว้คือความเป็น exclusive ของมัน เพื่อทำให้คนใช้น้อยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันมีค่า เพราะว่าไม่ซ้ำใครอย่าลืมนะครับคนเราซื้อของส่วนหนึ่งเพราะคนเราต้องการความแตกต่าง ไม่ใช่แค่ความแตกต่างของสินค้าความแตกต่างของคุณที่ดูแตกต่างจากคนอื่นงั้นของแพงถ้าคุณจะขายของแพงนอกจากคุณภาพแล้วเรื่องของความเป็น exclusive สำคัญมาก เมื่อไหร่ก็ตามทีที่คุณพยายามลดราคาลงมาความ exclusive มันจะหายไป ระวังเรื่องนี้ให้ดีนั้นเรื่องราคาบอกคุณภาพแล้วก็บอกความเป็น exclusive ของมันด้วย เรื่องของ location เรื่องของทำเลที่ตั้งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เราจะเห็นว่าตรงนี้คอนโดมิเนียมทั้งหลายแหล่ที่ขายดีก็เพราะว่าใช่ไหมฮะมันอยู่ติดรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ location สำคัญมาก location จริงๆมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกคุณจะทำยังไงให้ลูกค้าหาได้ location ทำไงให้ลูกค้าสามารถหาเจอได้ แล้วบางทีวิธีการหนึ่งนอกจากถ้าเป็นประเด็นพวกนี้ วิธีการหนึ่งก็คือการทำคล้ายๆกับตัวบอกนะครับในในอเมริกาเขาจะมีคล้ายๆกับเป็นตัวคอมพิวเตอร์ที่บอกนะคุณสามารถใส่ list เข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่าเปิดที่ไหนอะไรบ้างดูเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์ยังไงก็ไม่ทราบแต่มันก็ยังดีกว่าแต่อีกอันนึงที่เราสามารถทำได้ก็คืออย่างถ้าคุณไปร้านหนังสือ ถ้าคุณไม่รู้จะซื้อหนังสืออะไรดีสิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือทำอะไรพวกหนังสือ recommend มา best best seller อะไรเงี้ยลูกค้าก็รู้สึกโอเคนะฉันสามารถจะหาโน่นนี่ได้เจอเอา best seller มาวางไว้ด้านหน้าให้ลูกค้าสามารถหาซื้อง่าย Delivery คือการจัดส่งเดี๋ยวนี้เราอะไรก็ตามเดี๋ยวนี้ต้องจัดส่งกันถึงบ้านใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้จะรอให้ลูกค้าไปไปส่งไปไปที่ร้านบางทีก็ไม่สะดวก ผมให้คำแนะนำอยู่สามเรื่องใหญ่ๆเวลาคุณจะเน้นเรื่องของ delivery นะ value อยู่ที่สามเรื่องใหญ่ๆหนึ่งคือเรื่องความรวดเร็วอันนี้อันนี้แน่นอนผมบอกแล้วไงว่าลูกค้าจ่ายตังค์แล้วอ่ะลูกค้าอยากได้อ่ะ นะครับแล้วก็ยอมจ่ายแพงกว่าบางทีนะยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อให้มันเร็วกว่าเพราะนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องทำให้ได้สองไม่ใช่รวดเร็วต้องถูกต้องด้วย นึกออกไหมเร็วเหมือนกันแต่สั่งพิซซ่าไปสั่งหน้าปูอัดไปกลับเป็นหน้าทะเลมา อ๋อมันเร็วสามสิบนาทีแต่มันคนละเรื่องไหมนึกออกไหมฮะข้อที่สามคือต้องเอาใจใส่ด้วยคือพอเราเอาเร็วเราเอาถูกต้องบางทีบางทีมันมันไม่ได้ take care คือความเร็วคุณนึกภาพออกไหมมันคุณไปกินร้านอาหารมันเอาเร็วเพราะว่า มันไม่ได้ดูแลเราเอ๊ะความเอาใจใส่นี่เป็นเรื่องที่ที่ละเอียดอ่อนมากคือคนเราต้องการความเร็วต้องความถูกต้องแต่ความเอาใจใส่เนี่ยที่คุณดูแลลูกค้านะสำคัญมากที่ที่อยากฝากไว้ว่ามันไม่ใช่ว่าว่าอะไรเร็วแล้วลูกค้าจะ enjoy เสมอไปไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ก็ฝากเรื่องของของสามเรื่องนะความเร็วความถูกต้องและความเอาใจใส่ นะครับเขาที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราก็คือเรื่องของ activity เรื่องของกิจกรรมที่ทำที่ตรงนี้ที่ผมเมื่อกี้พูดไปนะครับว่ามันมีส่วนที่จะให้ลูกค้าลงมือทำการทำเวิร์กช็อป เพราะว่าเราจะพบว่าการเรียนโดยแบบประเภทนั่งเรียนเฉยๆเนี่ยมันมันไม่ได้จดจำถ้าได้ลงมือทำมันจำได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับงั้น activity ต่างๆก็สามารถช่วยได้นะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างก็เราจะให้ลูกค้าทำเองได้ใช่ไหมครับอย่างการเวิร์กช็อปมีตัวอย่างไป range ในที่นี้ผมหมายถึงความหลากหลายที่ผมย้ำอยู่เสมอ นะครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีนะครับความหลากหลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าต้องการตัวเลือก ลูกค้าคิดอยู่เองเสมอว่าฉันไม่เหมือนคนอื่น ใช่ไหมทำไมฉันต้องใช้เหมือนของคนอื่น ใช่ไหมคุณมีตัวเลือกเขาหน่อยหนึ่งที่ที่เขาสามารถที่จะอะไรครับสามารถเลือกได้แต่ที่บอกแต่เขาเลือกเองพยายามบอกเขาด้วยว่าอะไรที่เหมาะสมกับเขาแต่ไม่ใช่แค่ product ผมแนะนำอีกอย่างที่เรามักจะลืมไปคือราคา เราไม่มีปัญหาเรื่องของราคาพอดีผมไม่ได้สอนมันมีเยอะปัญหาเยอะแต่ราคาสำคัญมากในการตั้งราคา เวลาเวลาทำธุรกิจเด็กส่วนใหญ่ตั้งราคามาเป็นราคาเดียวแล้วก็ราคาเดียวแล้วก็เป็นผลแต่เฮ้ยมันไม่จำเป็นในกฎกติกาใบโลกใบนี้เลยว่าราคานี้จะต้องใช้ทุกกรณีทุกสถานการณ์ไปคุณสามารถปรับเปลี่ยนราคาได้ นะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยกาแฟต้องมีสามขนาดแต่กาแฟมันมีหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้ใส่โน่นใส่นี่ได้งั้นราคามัน มันปรับได้ มันปรับได้แต่ปัญหามันยุ่งยากตรงที่ว่าพอปรับแล้วมันมันมันจะทำให้ลูก ครั้งเซ็งเข้าไปอีกก็หาว่าโอ้มันมีโน่นมีนี่มีโน่นมีนี่งั้นทำยังไงให้มันง่ายขึ้นนะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีการแบบเหมาจ่ายอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอยากให้คุณเห็นว่าราคาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอย่าไป fix ที่ราคาเดียวสามารถปรับเปลี่ยนได้ลูกค้าแต่ละกลุ่มนะคุณเปลี่ยนทำเลไปก็ไม่จำเป็นต้องตั้งราคาเดียวกันเข้าใจข้อนี้ก่อนเพราะคงไม่มีลูกค้าไปสำรวจทุกทำเลแล้วมาด่าคุณว่าทำไมคุณขายไม่เท่ากัน นะครับงั้นก็เราก็ให้เหตุผลให้เขาหน่อยงั้นราคาเหล่านี้ก็มี value ของมันด้วยเหมือนอย่างถ้าคุณถ้าคุณขายข้าวขาหมูยี่สิบบาทที่ริมถนนแต่คุณไปขายข้าวขาหมูที่พารากอนยี่สิบบาท เจริญครับเจริญครับร้านคุณรับรองได้นะครับรับรองได้มีคนเต็มไปหมดเลยครับแต่ไม่รู้ว่าจะคนจะเชื่อไหมว่าของคุณจริงๆนึกออกไหมครับงั้นมันก็เป็น value เนาะนะคนซื้อว่าเป็น value นะครับ ถัดมาก็คือเรื่อง accessibility เรื่องของเอ่อนะครับจำนวนร้านนะครับที่สามารถเข้าถึงได้ความยากง่ายในการเข้าถึงร้านคุณนะครับนะเว็บทรงเว็บไซต์ต่างๆมีไหมสาขาต่างๆยากมากน้อยแค่ไหน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของของจำนวนความเข้าถึงเพราะมันหมายถึงความสะดวกถูกไหมครับนอกจาก location แล้วเรื่องของที่ทางนะครับที่จำนวนที่สามารถจะเข้าถึงได้นะครับ เรื่องของ service บริการต่างๆนี้ก็สำคัญมาก ถ้าเราจะสังเกตเห็นง่ายๆว่าบางที service เหล่านี้เนี่ยมันเป็น service ที่ประกอบการใช้อยู่นะครับอย่างเช่นคุณไปเดินห้างคุณไม่ได้คาดหวังแค่เดินห้างอย่างเดียวคุณคุณจะมีหลายอย่างที่ต้องการเช่นเรื่องที่จอดรถเรื่องการห่อของขวัญถ้าคุณจะดูดีๆผมชอบมากคือที่อีเกียไปเดินมายังอีเกียหรือไอเกีย บางทีการ service เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าต้องเราต้องให้เขาหมดบางทีลูกค้าทำ self service ก็ได้ ใช่ไหมครับ service ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราต้องทำให้เขาหมดนะครับคุณจะเห็นว่าอย่างอีเกียเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกให้คุณไปต่อต่อให้ที่บ้านให้ลูกค้าไปต่อเองได้ด้วย งั้น service มีตั้งหลายมิติในการคิดมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยากจะอะไรขึ้นกับลูกค้า value อะไรด้วยคือเรื่องของ environment เรื่องของบรรยากาศนะครับที่จะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกประทับใจกับร้านของเรานะครับจัดร้านสีสันต่างๆนะครับก็ให้มันเหมาะสมด้วยถัดมาเรื่อง availability เราพูดถึงของความพร้อมของขาดตลาดบ่อยไหม ลูกค้าจะเซ็งมากเลยถ้าหากว่าซื้อของแล้วทำไมพี่ต้องรอนิดนึงรอนิดนึงนั่นก็เป็นวงจรทั้งหมดที่ผมอยากให้คุณลองไปคิดนะครับนะจริงๆแล้วก็จะออกแนวซ้ำซ้อนกันได้แต่ว่ามันทำให้เราเปิดหูเปิดตาในการคิดหน่อยว่ามันมี value แฝงอยู่กับทุกที่แล้วไอ้ที่เหล่านั้นเนี่ยมันจะมีลูกค้าของมันอยู่ที่ที่วิ่งเข้าไปหา นะครับแล้วก็โอกาสในการขายแล้วก็รวมถึงการที่คุณขายของที่ราคาที่คุ้มค่าได้ด้วยนะครับคนที่เข้ากระบวนการแลกเปลี่ยนมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่สามคนหลักๆไม่ใช่แค่คนคุณคนเดียวแต่ลูกตัวคนขายด้วยใช่ไหมฮะคนขายแล้วก็เรื่องโซเชียลด้วยถ้าลูกค้าคนซื้อคนขาย happy แต่สังคมเดือดร้อนกับพฤติกรรมการแลกเปลี่ยนของคุณเขาคงรับไม่ได้งั้นผมก็มาที่ตัวที่สองนะครับคือคือตัวผู้ขาย ปัญหาของผู้ขายคือว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็อยากได้ความคุ้มค่าแต่มุมมองที่ผิดอย่างมากก็คือการมองว่าเราจะต้องคุ้มค่าในทุก ยอดขายทุกรายการขายทุก transaction ทุกรายการที่คุณขายทุกครั้งที่คุณขายต้องมีกำไร ความคิดนี้ผิดอย่างแรง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านั่นหมายถึงคุณกำลังพยายามที่จะเก็บเกี่ยวกำไรจากลูกค้า แต่คุณลืมไปว่าลูกค้ามันไม่เคยซื้อสินค้าครั้งเดียว ลูกค้ามันเคยต้องมาใช้บริการหลังจากนั้นเยอะแยะถูกไหมครับ ที่เราเรียกว่า lifetime value ตลอดชีวิตของลูกค้า ปัญหาที่เกิดขึ้นของมุมมองของผู้ขายที่ผมอยากจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้ประกอบการคือว่า อย่าพยายามคิดว่าเราจะต้องกำไรตั้งแต่นาทีแรกที่เราขายของ เพราะถ้าคุณตั้งหลักแบบนั้นคุณจะลำบากใจมาก คุณจะต้องปฏิเสธลูกค้าหลายอย่างมากนะคุณจะต้องพยายามที่จะทำให้ได้กำไรมากที่สุดนะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นมันทำลายอนาคตของคุณเอง เพราะถ้าคุณเอาเมื่อไหร่ปุ๊บลูกค้าก็จะทำไมครับมันคุณผมบอกนะคุณมีเค้กอยู่แค่นี้ถ้าคุณเอาเยอะลูกค้าก็ได้น้อย ลูกค้าก็ไม่บอกต่อ แต่ถ้าคุณเอาน้อยหน่อยลูกค้าก็ไปบอกต่อ เมื่อเอามารวมรวมกันเนี่ยต่อให้คุณได้น้อยแต่ละคน แต่ถ้าคนเยอะมันก็กำไรนะสุดท้ายแล้วเรามองเรื่องของกำไรระยะยาวมากกว่าที่จะมองกำไรระยะสั้นผมอยากฝากแบบนี้ก็มีผู้ประกอบการหลายคนคิดแบบนี้นะครับ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าปัญหามันมีอยู่ว่า เอาเข้าจริงๆแล้วจะมีลูกค้าสักกี่คนที่สามารถสร้างกำไรระยะยาวให้กับเรา มันมีลูกค้าบางกลุ่มที่คุณสามารถผูกเขาได้โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณทำตัวรู้ใจเขา รู้ใจเขา รู้ว่าคุณอยากได้อะไร ถามว่าทำไมรู้ใจและลูกค้าอยู่ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะลูกค้าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ที่อื่น เราต้องรู้ก่อนว่าเราสามารถรู้ใจลูกค้าได้ไหมทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาจะไม่สามารถหาคนที่ทำได้ดีเหมือนเราจากคนอื่น ทำอย่างนี้ได้ไหม ถ้าเขารู้สึกแบบนั้นเขาจะมาหาคุณแน่นอนงั้นการสร้างการลงทุนให้กับเขามีความคุ้มค่าที่เขาจะกลับมาหาเรา ต่อไปก็คือเรื่องของ lifetime value นะครับ คือมองหาลูกค้าแล้วก็พยายามมองระยะยาว โดยจะต้องรู้ด้วยว่าลูกค้ารายไหนที่เราสามารถที่จะทำกำไรกับเขาได้ แต่คีย์สำคัญไม่ได้ไปไปดูเขาอย่างเดียว อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกติดใจเรายังไงทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาไปหาจากคนอื่นไม่ได้แล้ว ไม่มีใครรู้นิสัยเขาเท่ากับเราอีกแล้ว ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ลูกค้าจะมาหาคุณ ต่อให้คุณไม่ได้ perfect ทุกอย่างลูกค้าก็จะรู้สึกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ เรื่องแบบนั้นแหละก็แล้วลูกค้าจะอยู่กับคุณแน่นอนนะครับงั้นก็ก็ฝากเรื่องเรื่องของการสร้างไว้ด้วย สุดท้ายถ้าคุณสามารถรักษาลูกค้าไว้ได้ มันก็จะเป็น ทุนทรัพย์ equity นี่คือทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์ของลูกค้าผมเรียกว่าทุนทรัพย์ของลูกค้า เพราะว่าทุนทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมันเปรียบเหมือนกับคุณมีเงินทุนนะครับ แต่ว่ามันดีกว่าเงินทุนเยอะ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะมันคือลูกค้าที่จะตามคุณไปทุกแห่งทุกหน นะไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ตามที ไม่ว่าคุณจะออกสินค้าใหม่ก็ตามที คนเหล่านี้จะตามไปหาคุณ ลูกค้าคือทุนทรัพย์ที่สำคัญอย่างยิ่งของบริษัทของเรา นะครับ เราจะรู้จักเขาได้มากน้อยขนาดไหน ผมมักแนะนำของของของคนผู้ประกอบการสมัยใหม่เสมอว่า จริง ๆ แล้วง่ายมากในการที่คุณจะรู้จักลูกค้า หลายคนบอกว่าต้องสร้างคอมพิวเตอร์ใช่ไหมบอกไม่จำเป็น คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องหนึ่งที่โอเคจำเป็นอย่างยิ่ง แต่ผมบอกแล้วไงขนาดท็อปมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ที่ว่าแน่ มันยังไม่รู้ใจลูกค้าเลย บางทีร้านอาแปะข้างๆมันรู้ใจลูกค้ามากกว่ามากกว่าบางทีเพราะว่าอาแปะเห็นคนบ่อยๆ มันมีวิธีการเยอะแยะมากมหาศาลอย่างเช่นยกอย่าง ง่ายๆในการที่จะรู้ใจลูกค้า การที่เห็นเขามีความสุขแล้วคือความสุขของเราแล้วเราจะมีความสุขไอ้ความสุขเหล่านี้มันจะกลับมาหาเราทำให้เราตั้งใจทำงานมากขึ้นเรื่อยๆถ้าตราบใดก็ตามทีที่คุณพยายามทำเพื่อเงินนะครับหรือเพื่อรายได้ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันจะเหนื่อย มันจะวิ่งไล่ล่า มันต้องไปหาลูกค้าใหม่ๆมาใส่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำเพื่อความสุขลูกค้าคุณจะบอกโอ้มันกลับมาหาเราเพราะลูกค้ากลับมาหาเราลูกค้าก็บอกต่อ ความสุขก็จะเพิ่มพูนทวีสุดท้ายเงินจะเป็นเรื่องเล็ก ความสุขมันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าคุณอยากจะให้ลูกค้าอยู่กับเราด้วย นอกจากความคือเรื่องแบรนด์ที่บอกแล้วนะแบรนด์จะทำให้ลูกค้าติดกับมันได้มีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกผูกพันกับมันว่ามันสื่อความหมายบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมันใช่เรา และสุดท้ายก็ทำให้เกิด relationship ที่บอกไปแล้วทำไงให้เขาไม่ไปหาคนอื่น โดยเงื่อนไขสำคัญก็คือทำตัวเป็นผู้รู้ใจเขาให้มากที่สุดทำไงทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาไปหาคนอื่นแล้วเขาจะไม่ได้อย่างนี้อีกแล้ว ถัดมาในมุมมองของสังคมบ้างไม่พูดเลยไม่ได้ เรื่องของ ซี เอส อาร์ เราจะพบว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราขายของให้กับผู้ซื้อกับผู้ขายอย่างเดียวเนี่ยเราเราไม่พอครับ เราต้องทำไมฮะเราต้องต้องทำเพื่อสังคมด้วยนะครับ ผมมักจะบอกเด็กของผมอยู่เสมอว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่จะทำข้างเดียว ซี เอส อาร์ มีสองข้างที่ผมเขียนไว้บนบนนะ doing good กับ avoiding harm ส่วนใหญ่เราทำด้านเดียวคือด้านบน doing good เราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะฮะที่ผมมักจะเรียกว่าผักชีโรยหน้านะฮะบางคนก็เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก green washing มีคนแปลว่าฟอกเขียวฟอกเขียวคือทำตัวเขียวเชียวแต่ความเป็นจริงแล้วเบื้องหลังมันเลวร้ายมากแจกหมดทุกอย่างทำหมดเลย แต่ขอโทษโรงงานมันยังปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำอยู่เลย ใช่ไหมครับงั้นที่เรามักจะลืมก็คือเรามักทำ doing good doing good ได้ผลประโยชน์ในแง่หนึ่งคือทัศนคติที่ดีให้กับลูกค้า แต่ว่าปัญหาที่เรามักจะลืมคือ avoiding harm ถามว่าทำไมคนไม่ค่อยทำมันมาปิดทองหลังพระผมมองงั้นแต่จากงานวิจัยเราพบอย่างนี้ครับ avoiding harm มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำธุรกิจเพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะมันเหมือนการซื้อประกันไว้ให้กับบริษัทของเรา ถ้าเราถามว่ามันแปลว่าอะไรอาจารย์กำลังสื่ออะไรการซื้อประกัน เราถามตัวเองครับ เราซื้อประกันไม่ว่าเราประกันรถยนต์เราซื้อไว้ ถามว่าเราได้ใช้มันไหมคำตอบ ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อมันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเรา เพราะมันทำหน้าที่ในการที่จะนะครับลดความสูญเสีย ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีเรื่องมันเหมือนเสียฟรี มันปิดทองหลังพระไง avoiding harm คุณทำดีคุณไม่ปล่อยน้ำลงถัง ไม่คุณไม่ปล่อยควันออกไป ไม่มีคนไปสังเกตหรอกคุณ ไม่มีคนไปเอาไปโฆษณาหรอกคุณ หรือโฆษณาก็คงไม่ไม่ไม่มีใครไปฟังมันมาก ไม่มีใครไปจดจำมันมาก แต่สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับทำบุญสะสมเอาไว้ไง เหมือนซื้อประกันเอาไว้ มันจะไม่มีปัญหาเลยจนกระทั่งมันมีเรื่อง ถ้าคุณทำ avoiding harm ตลอดเรื่องนะครับ เราเราพบอย่างนี้ครับว่าถ้าเวลาคุณมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกสองอย่างใหญ่ๆสาธารณชนจะเกิดขึ้นนะแล้วแต่ว่าคุณจะอยู่กรณีไหน กรณีแรกก็คือคุณสะเพร่า เช่นอยู่ๆโรงงานระเบิดไฟไหม้สารเคมีรั่ว โรงงานจะโดนตำหนิก่อน พวกสะเพร่ากับอีกประเภทหนึ่งลูกค้าบอกว่าโอ้วันนี้โชคร้าย มาถึงวิธีการดีกว่าครับ ให้คุณเห็นมุมมองต่างๆ แล้วคราวนี้จะลงมือสร้างมันขึ้นมา ให้คุณเห็นแล้วว่า output ที่ออกมามันจะยังไง ตอนนี้จะลงไปถึงวิธีการในการสร้าง create มันขึ้นมา มันก็มีวิธีการ create อยู่หลายวิธีนะครับ ก็มีนักคิดนักเขียนหลายคน แนวคิดที่เรียกว่าสายโซ่คุณค่า จริงๆแล้วดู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 หลักการอะไรไม่รู้นะ เอาเป็นง่ายๆนะ บอกงี้ครับว่าจริงๆแล้วองค์กรธุรกิจทั่วไป บริษัทธุรกิจทั่วไป มีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือแปลงอะไรครับ วัตถุดิบให้กลายเป็นผลผลิต นะแปลงวัตถุดิบเป็นผลผลิต ง่ายๆถ้าคุณขายของคือซื้อมาขายไป แต่ในกระบวนการของเราบางทีมันไม่ได้ซื้อมาขายไป มันต้อง add value เข้าไปตรงกลาง เพราะถ้าหากว่าคุณซื้อมาสิบบาท คุณขายไปสิบเอ็ดบาท โดยที่ลูกค้าไม่ได้อะไร คือซื้อหน้าร้าน ซื้อคือเข้าหลังร้านมาออกหน้าร้านกำไรบาทเดียว ถามว่าลูกค้าได้อะไรจากตรงนั้นไหมคำตอบก็ไม่ได้เลย ลูกค้าต้องเดินทางไกล ไอ้บาทหนึ่งที่คุณคิดเพิ่มไป มันก็จะมี value กับลูกค้านึกภาพออกไหมครับ ถ้าคุณไม่มี value เลยลูกค้าก็ไม่ยอมจ่าย ใช่ไหมฮะ value จะเป็นเรื่องความสะดวกคุณเอาของมาส่งถึงบ้าน คุณซื้อมาแล้วลูกค้าได้เลย อย่างที่ตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีอะไรนะ มีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรไม่รู้ สามารถที่คุณสามารถสั่งอาหารร้านไหนก็ได้ เดี๋ยวมันขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาให้คุณแล้วส่งถึงบ้าน มันจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับ กระบวนการคือร้านอาหารคือคุณไปเองได้เดินซื้อเองได้ แต่มันเอามาส่งคุณถึงที่ใช่ไหมงั้นมันมี value ตรงกลาง คำถามก็คือทุกครั้งที่คุณทำต้องดูก่อนว่าไอ้ที่อยู่ตอนหัว กับอยู่ตอนท้าย มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ซึ่ง value มันก็จะสร้างได้ตามขั้นตอนการทำงานขององค์กรธุรกิจตั้งแต่การซื้อมาทำไงให้ซื้อมาได้ของดีนะครับ ขายออกไปให้เป็นยังไง มีขายเป็นบริการไหม เขาก็จะแบ่งเป็นช่วงช่วงช่วงนะครับ ผมไม่ขอแปลแล้วแต่พูดคร่าวๆให้ฟังว่ามันมีตั้งแต่กระบวนการนำเข้าทำไงให้นำเข้าของเรานั้นได้ของที่สม่ำเสมอ เพราะถ้าของของเราคุณภาพขึ้นขึ้นลงลงลูกค้าก็เซ็ง นะผลิตยังไงให้มันสม่ำเสมอ เอาออกไปเป็นยังไง บริการหลังการขายเป็นยังไง ถามว่าทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นได้เนี่ยผมว่าทุกบริษัทก็พยายามทำให้มี แต่คุณเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนที่เป็น สี่ห้า ตัวที่อยู่ข้างบนเหล่านี้ก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่านั้น อย่างเช่นเรื่องของกระบวนการในการจัดหาที่เป็นเรื่อง procurement การจัดหา ผมมักจะบอกเด็กอยู่เสมอว่าคำว่าจัดหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่หลายอย่างว่าคำว่าจัดหาหมายถึงว่าเราก็พยายามไปหานะครับคนที่สามารถให้ของที่นะครับราคาถูกได้ หรือให้ของที่คุณภาพดีได้ ผมยืนยันอย่างหนึ่งว่ากระบวนการในการจัดหาโดยเฉพาะยิ่งในปัจจุบันเราพูดถึงกระบวนการในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าคุณ ผมยืนยันข้อนี้ ผมบอกเด็กอยู่เสมอว่าเฮ้ยคุณเชื่อผมนะร้านอาหารเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว คุณภาพจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ ผู้คนพูดง่ายโอ้ต้องมีกุ้งที่สดมีหมด แต่คุณทำได้ไหมคำตอบทำไม่ได้ เพราะอะไรอาจารย์ เพราะว่าไอ้คนที่ขายวัตถุดิบดีๆแบบเมื่อกี้คุณมีไม่เยอะ และไอ้ที่มีไม่เยอะเนี่ยมันขายคนอื่นไปแล้ว แล้วคุณมาทีหลังเขาคุณทำยังไงงั้นกระบวนการในการจัดหามันไม่ได้อยู่ที่วัตถุดิบ มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่คุณจะมีกับบรรดาคนที่อยู่รอบข้างคุณต่างหากว่าทำยังไงถึงเขาจะช่วยคุณ แล้วคุณต้องเชื่อใจเขาด้วยนะว่าเเขาต้องส่งของดีมาให้กับเรา นั้นในกระบวนการที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เนี่ยเราต้องไปพึ่งพาคนภายนอกมากขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของ value เหมือนกันที่เราต้องพยายามไปดูแลเรื่องความสัมพันธ์กับคู่ค้าของเราว่าทำยังไงให้เขาส่งของให้ดีให้กับเราทำยังไงที่เขาจะพิถีพิถันให้กับเราด้วยนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องของของ value chain ปัญหาอีกข้อหนึ่งที่เวลาเราทำเรื่องของ value นะครับนอกจากที่ไปดูกิจกรรมแต่ละส่วนแต่ละส่วนแต่ละส่วนว่าเราทำได้ดีไหมเราประหยัดไหมเราใช้เวลาน้อยไหมก็คือเรื่องของ การทำงานแบบไร้รอยต่อนะคำนี้นิยมนิยมใช้มากว่าไร้รอยต่อภาษาอังกฤษเรียกว่า seamless เพราะว่าไร้รอยต่อแปลว่าอะไรทราบไหมครับเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยบางทีมันมันมันไม่ได้ทำคนเดียวมันต้องใช้คนสองสามคนทำหลายหลายคนทำพอคนทำเข้าไปปุ๊บมันเกิดรอยต่อเกิดขึ้นเพราะมันเกิดรอยต่อจะเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับมันต้องเกิดการทำงานซ้ำซ้อน เพราะลูกค้าก็ต้องเซ็งกับมันมากว่าทำไมมันต้องกลับไปอยู่ที่เดิมอีกทำไมฉันต้องกลับไปทำตรงนี้ใหม่อีกทำยังไงให้การทำงานแบบรอยต่อแบบนี้มันหายไปซึ่งตรงนี้สำคัญมากคือเรื่องของการออกแบบ ธุรกิจของคุณต้องออกแบบยังไงใช้คอมพิวเตอร์ยังไงเพื่อที่จะที่จะเชื่อมโยงมาส่วนใหญ่ผู้ประกอบการจำนวนมากนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเรื่องของเทคโนโลยีแต่คุณเชื่อครับเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถทำได้ออกแบบดีๆหน่อยนะครับในเรื่องของการจัดการของของรอยต่อเหล่านี้สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาสินค้าใหม่ๆขึ้นมานะครับที่ฝ่ายตลาดเมื่อรู้แล้วก็ทำไงให้กลับไปหาฝ่ายผลิตได้ นะครับปัญหาที่ตามมาส่วนใหญ่มักจะเป็นว่าฝ่ายตลาดรู้แต่พอไปเสนอฝ่ายผลิตฝ่ายผลิตบอกไม่เอาด้วยมันก็เกิดรอยต่อในธุรกิจก็เหมือนกันบริเวณที่อ่อนคือบริเวณที่ที่มันต่อกันทำงานต่อกันไม่ต้องพูดคนละฝ่ายไอ้คนในแผนกเดียวกันมันยังทะเลาะกันเลยอ่ะนึกออกไหมครับอย่างฝ่ายตลาดฝ่ายขายมันยังทะเลาะกันเลยนะครับทำไงให้รอยต่อเหล่านี้มันมันมันลดน้อยลงนะครับก็ก็ต้องหาวิธีการนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของไอ้ตัว process ต่างๆปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของการทำกับไอ้พวกเหล่านี้ก็คือว่า มันจะต้องป้องกันการเลียนแบบได้ด้วยผมมักจะบอกแบบนี้ว่าเหมือนที่ผมย้ำกับพวกคุณอยู่เสมอว่าเวลาเราทำ value ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นก็คือว่าเราทำได้คนอื่นก็ทำด้วย เราจะจัดการไอ้เรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ต้องหาเรียกว่าทรัพยากรที่เป็นอะไรครับเป็นคีย์หลักเป็นเป็นเป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดวิชาของเราให้ได้ resource เหล่านี้สำคัญมากเขาบอกบอกอย่างนี้ครับอย่างที่คุณเห็นรูปนี้ถ้าคุณอยากจะได้ นะครับคุณค่าที่เหนือชั้นคุณต้องมีทรัพยากรที่ดีก่อน นะครับคุณง่ายๆคุณต้องหาคนที่ดีหาเครื่องมือที่ดีหาอะไรวัฒนธรรมที่ดีใส่เข้าไปในองค์กรของคุณเมื่อคุณมีสิ่งเหล่านี้ได้ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะกลายเป็นเรื่องของคุณค่าที่ที่ดีขึ้นด้วยนะครับทรัพยากรที่สำคัญที่ที่เรามักจะมองข้ามไปที่ผมมักจะบอกอยู่เสมอว่าเราต้องเก็บมันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับนะทำยังไงให้การเงินของเราต่ำ คุณทราบไหมครับว่าจากงานวิจัยเราพบว่าส่วนใหญ่นะครับเรามีผู้ประกอบการเยอะ เราพบว่าผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่มีวิธีการการจัดการทุนการเงินที่ดี ทราบไหมครับว่าจากงานวิจัยพบว่าผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จใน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 ธุรกิจ ส่วนใหญ่มีวิธีการหาเงินตัวการเงินตัวทุนนะเราถึงตัวทุนนะว่าเงินจากไหนคำตอบเขาจะกู้น้อยมาก เขาบอกไว้เลยจากงานสำรวจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่กู้เงินน้อยมาก ถามว่าทำไมกู้เงินน้อยมันดี ตอบพบว่าคุณไม่ต้องไปจ่ายค่าดอกเบี้ยไงนะเราพบว่าร้านค้าปลีกส่วนใหญ่ความได้เปรียบมาจากอะไรครับทำเลที่ดีกว่า แต่ทำเลเหล่านี้สามารถก็เดี๋ยวนี้ก็หายากมากนะครับเพราะถ้าคุณมีลิขสิทธิ์ที่ดีมันก็ป้องกันการเลียนแบบได้นะครับเรื่องของบุคลากรนะครับเรื่องของวัฒนธรรมของคนนิสัยของคนรวมทั้งผู้นำด้วยนะครับนี่ก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญขององค์กรของคุณด้วยทำไงจะปลูกฝังคนให้มีความรู้ความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ปัญหามันมีอยู่ว่าคนส่วนใหญ่จำนวนมากเวลาเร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 าสร้างพนักงานเราแล้วมันมันลาออก เนาะเราสร้างเขาแล้วเขามีฝีมือแล้วมันก็ลาออกไปเปิดธุรกิจใหม่ของมันมาแข่งกับเราด้วย ปัญหามันอยู่ที่ไหนทำไมมันเป็นแบบนี้ ผมว่า ส่วนใหญ่เราเข้าใจเหตุผลของเขาดี แต่ถามว่าแล้วอาจารย์จะมีวิธีการที่ดีกว่านั้นไหมคำตอบผมก็ว่ามันก็พอมีอยู่บ้าง เช่น ถ้าเราจะสังเกตว่าผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยจะเน้นการเติบโตพร้อมๆบอกให้พนักงานเติบโตพร้อมๆกับองค์กร ตราบใดที่วิสัยทัศน์ของผู้บริหารไม่ได้มองว่า ลูกพนักงานคือลูกค้าของตน พนักงานคือพนักงานคุณจะมีข้อข้อเสียมากคือว่าคุณจะมองว่าเขาคือได้กับเสียให้เขาเขาก็ทำงานให้เรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ประกอบการไม่ได้มองลูกค้าภายนอกเริ่มมองลูกค้าภายในพนักงานคุณคือลูกค้าคุณด้วย คือคนที่ทำให้คุณได้ผลผลิตออกไป คุณเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับค่อยๆว่ากันไปค่อยๆคุยกันไปลูกน้องคุณก็อยากอยู่กับคุณเพราะอย่างที่ผมบอกเขาไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่ เขาไม่อยากต้องไปเริ่มต้นใหม่ที่มีความเสี่ยงงั้นถ้าคุณลงทุนให้เขารู้ใจคุณรู้หมดคุณสามารถทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนเขาก็อยู่กับคุณเพราะตรงนี้มันมีขีดบางบริเวณที่ผมบอกมันรักษาลูกค้าไว้ลูกค้าบางรายมันก็เอาเปรียบเราจะทำยังไงนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง